สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้นะครับผมพามาเบิ่งอาชีพเสริมที่ผมทำเป็นประจำนั่นก็คือ การกรีดยางนะครับผม ส่วนของผมนั่นจะออก ประมาณนี้นะครับผม นี่มีดแรกนะครับประมาณเกือบเกือบครึ่งนะครับผมมันแล้วแต่บางต้นนะครับถ้าต้นใหญ่ก็จะออกดีอยู่นะครับ นี่เป็นต้นที่ออก รองๆนะครับผม ต้นนี้ก็ออกดีคือกันนะครับผม นี่ อ่าที่ผมเคยเห็นเพื่อนๆกรีดกันนะครับผม มือเดียวก็เต็มจอกแล้วนะครับแต่ว่าส่วนผมมันบ่ออกปานนั้นเด้พี่น้องนี่ครับพอมาตอนเช้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม หยอดน้ำกรดนะครับช่วงตอนเช้า ทำให้เขาแข็งตัวนะครับผม นี่ก็ ค่อนข้างที่จะ ข้นดีอยู่ครับผมน้ำยางกันนะครับ ใส่ น้ำกรดไปพอประมาณนะครับผมแล้วก็กวนนะครับคนให้เข้ากันนะครับผม นี่คืออาชีพเสริมนะครับผมพอได้ค่ากับข้าวพี่น้องเพราะว่ายางบ่หลายต้นนะครับ มีประมาณร้อยกว่าต้นพี่น้อง แต่ว่าก็ ปีนี้ก็ราคายางก็ กลางๆนะครับผมบ่ถึงกับแพงแฮงนะครับ นี่ต้นที่ ออกดีกันอีกต้นหนึ่งนะครับผมที่ผมถ่ายทำเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ก็ กรีดมือเว้นมือนะครับผมเพราะว่าไปกรีดเร่งหลายก็บ่ค่อยออกนะครับ นี่ก็ เอามา ทำคลิปให้เบิ่งนะครับผมว่าว่างๆแอดมินเฮ็ดหยังนะครับผมส่วนมากก็จะกรีดยางนี่ครับช่วงตอนเย็นนะครับ พอถึงประมาณสักสิบมีดนะครับผมหรือว่าสิบห้าวันนะครับจะขายทีหนึ่งนะครับผมอันนี้จะมาชั่งให้เบิ่งนะครับผม ว่าต้นหนึ่งนั่นจะได้ประมาณจักโลนะครับผม นี่นะครับถ้าหักจอกออกประมาณโลกว่าๆโลปลายๆนะครับผม นี่ก็ ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับขอบคุณครับ